เข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกนี่สูงมากครับแดดเปรี้ยงนะครับ สวัสดีครับคอกนี้ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองครับอากาศข้างนอกประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศา แต่ว่าในคอกนี่ อุณหภูมิ กำลังดีนะครับไม่ร้อนนะครับ ส่วนเคล็ดลับของ ฟาร์มนี้นะครับ คือเขาจะใช้ ไม้อัดหรือว่ากระดาษนะครับ ซับ เป็นฝ้าเป็นเพดานนะครับเพื่อลดอุณหภูมินะครับ วิธีนี้ใช้ก็ ใช้ได้ผลดีนะครับ เพราะว่าผม เข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกนี่สูงมากครับแดดเปรี้ยงนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นสแลนอย่างนี้นะครับมาบังก็ได้นะครับ ส่วนกระดาษพวกนี้ก็ราคาจะถูกหน่อยนะครับ ง่ายๆครับ การลด ความร้อนในโรงเรือนนะครับของแม่พันธุ์หรือว่าจะเป็นหมูขุน อุณหภูมิกำลังดีนะครับ สังเกตได้ว่า แม่หมูนะครับไม่ค่อยหอบ อันนี้เปิดพัดลมนะครับระบายอากาศ